เอาอาจจะเป็นหกก็ได้ไม่ว่ากัน
ตอนนี้ก็รอเลขธูป ของ
ห้าห้านะครับห้าห้าก่อนห้าหก
ตาตาเซตาจันยายมี ตามหลักผมพูดว่าผมจะมาร้องเพลงยอดยายีให้ ตายายฟังแต่ว่าเครื่องสีไม่มีเครื่องเสียงไม่มี
โอ้แม่ยอดกันละยาบอก
แม่ยอดยาย
นู่นเหรอี ธุรกิจ
อยากเป็นเศรษฐีหรือจึงได้มีแฟนใหม่ น้องเกลียดไปแล้ว น้องแก้วดวงมารเสียสัตย์สาบานเสียสัตย์สาบานโทชังเปลี่ยนใจ หากใครก็ดีเกินพี่
ทึบมาอีกี
ม สุขเลี้ยงน้องได้ใจเอ๋ยใจคอพายตรม
จะได้ยินเสียงดัง
อกระบม พี่ยอมไม่ห่วงห่วงใย พี่จนเงินทอง ขาดคนแลมองโทแม่เนื้อทองเดินผ่าน น้องเกลียดพี่แล้ว คือแก้วดวงมารเสียสัตย์สาบานเสียสัตย์สาบานโทจังเปลี่ยนใจ หากใครก็ดีเกินพี่ มี สุขเลี้ยงน้องได้ ก็ให้ตายายได้ฟังก็
เอาจบแล้ว เอา
ต้อง
นี่แค่เรียกน้ำย่อยนะ
ต้องได้เร่ง
แต่ก็อยากจะร้องเพลงน้องอุ้งอิงให้ยายฟังสักนิดหนึ่งครับผมเป็นผู้ชายครับ
แค่เรียกน้ำย่อยนะครับ ถ้าถูกขึ้นมานี่จะขนาดไหนนะจัดวงใหญ่มาเองเลย
สี่สี่สี่ไม่สี่ก็หนึ่งอ่ะ
ห้าห้าสี่เหรอ
นะ
ใช่ห้าห้าสี่
มีแววที่จะเป็นสี่เด้อ
เด็กตาดำดำกดวุฒิมสามจบกศน
ห้าห้าสี่
ฟังเพลงต่อ
ก่อนที่จะดูเลขถูก
เพลงของน้องหญิงนะแต่ผมขึ้นต้นให้ถ้าไม่มีถ้ามีเนื้ออยู่จะร้องได้จบหมดเลย
อืม
ก็ขอ
ใช่ไหมอาจารย์ยา
ไม่ทองคำนี่ก็ไม่ทองคำได้นี่